เนี่ยครับผม stream ชื่อ Nemo TV นะก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับอย่าดูผิดนะครับผม stream ทุกวันอาทิตย์นะครับ นะก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม ก็โอเคนะผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้ผมจะโชว์ในเกม LL นะครับผม Legend of Legend นั่นเอง นะครับมา ก็เกมก็เขาก็เพิ่งเปิดนะ น่าจะยังไม่มีอะไรมาก นี่อะไรอ่ะ ไม่รู้กัน ไปเราไปลองเล่นกันเลยฮะ เดี๋ยว วันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร ที่มีชื่อว่า ไอรีไหม นะอาลี น่าจะนะ น่าจะอาลี ไป เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย นี่นะห้องเขาโคตรเท่ มาละว้าว ไป อาลีอาลีอาลีอยู่ไหนอาลีอาลีนี่ สวยเราเลือกละไป กดหนึ่ง โอ้โห อลังการมากครับเอฟเฟกต์ นะก็จะเอาฮิว กับเปิดโล่นะใช่ หรือว่าจะเอาฮิวกับหนีดีวะ ฮิวกับ warp ออกเอาฮิวกับ warp ออกไปดีกว่า ไปนี่ แบบ ปั๊มเลือดปุ๊บมาเวลาใกล้ตายก็ warp หนีออกไปประมาณนั้นนะ เปิดได้ดังเลย นี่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  โอ้โหเท่กันไปละ ไปดูตอนแข่งเลย ตอนเล่น โอเคมาถึงเกมละเราไว้ตรงกลางไว้ตรงกลาง ออกของ เราสามารถออกของได้แค่ในป้อมเราเท่านั้นนะ ซึ่งเราจะไปกลางนะ นี่ เปิดมาเราได้วิ่งไวกันนะ นี่ก็เป็นลูกบอลนะโอ้มาถึงเลนกลางละ นี่ซ่อนตัวซ่อนตัว ครับโอเค เนี่ยเป็นการปล่อย skill แรกนะเป็นการปล่อยลูกบอลนะ ภาพจะไม่ค่อยสวยเพราะผมปรับกราฟิกให้มันต่ำฮะจะได้แบบเล่นแบบไหลลื่นนะอ้าวเชีย โอลิเชต ปาปาปาตีป้อมกันตีป้อมตีป้อมตีป้อม กลางดูไม่ค่อยมีคนเลยอู้ เอ้ย ปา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  มาแล้ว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  นี่ต่อไปต่อไป เอ้ยไปต่อไป ต่อไปอีกต่อไปอีกอุ๊ยไม่โดนไม่โดนนะไม่โดนนะ ไม่โดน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 ไม่ ไปเราฟาร์มคีปไปได้ อะไร อะไรของคุณอุ้ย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  อืม อืม มาดิวะ ได้แค่นี้เหรอ อุ้ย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 เอาไงเอาไง อืม เอ้ยต่อไปต่อไปดูดูมาดู ก็รู้ดูก็รู้ใครแรงมา อันนี้ไม่กลับ ไม่ยอมกลับไม่ อัดเข้าไปหมดอัดเข้าไปหมดอุ้ยมีฮิวมีฮิว ตามไม่เลิกตามไม่เลิก อุ้ยตาย
ตาย ฮิว
เชียตาย นี่คืออะไรไม่รู้วางมั่วไป ไปเรากลับบ้านดีกว่า ไป สวยไป ต่อต่อต่อครับต่อครับ เปิดห้ามรบกวนไว้เรียบร้อยละ โอเค เราฆ่าไปหนึ่งนะครับ นี่ โดนด้วยโดนด้วย ฮ่าเฮ้ย วาร์ปก่อนวาร์ปก่อนอุ้ยอันไตอันติอันติอันติเปิดแล้วอันติไปไหนไปไหนเราไปไหนเราอุ้ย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 นี่ไงวาร์ปออก ก็ปาดไปหนึ่งทีอืออือตาย <laughs> โดนดักจนได้ มาจากไหนเนี่ยครับ เอ้ยกลางกลางเฮ้ยกลาง มาดูกันหน่อยเด้ บ้าเอ้ย บ้าเอ้ยไม่มีคนมากลางเลย ไม่นะไม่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 นะ นี่ เดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปใจเย็นใจเย็นพี่ชายเรามาเคลียร์คลิปก่อนนะ อะไรครับ ยังไม่จบอุ้ยอุ้ย นี่ slow ไปอ้าวโดนดูดดิเอ้ยเก็บไปสองแล้ว โอเคไป ไปไปไปตีป้อมตีป้อมตีป้อมมาคลิปเสริมมาด้วยสวยดิ สวยดิงานนี้ ไปต่อยาวๆดิ ต่อป้อมยาวๆต่อป้อมยาวๆครับพี่น้องต่อไปเออเออไม่รู้นะเอออาลี่นี่เป็น mage นะครับเป็น mage นะเออ ก็ ปุ่มยิงก็จะเท่หน่อยนะเออ เอ้ยป้อมแตกแล้วเว้ย อุ้ยมามามีคนมามีคนมา มีคนมา เอาดีไหมเอาเปล่าเอาเปล่า เอาไงเอาไงดีเรา โอ้ฝั่งโน้นเขาฝั่งเลนบนเขาโจมตีบวกกันแล้ว เรายื้อไว้ดิเออเราอยู่กลางไว้ดีกว่าเออ อะ up skill 3ไป อุ๊ยกระตุก มาเดี๋ยววะ เฮ้ยเห็นอะไรแวบๆในป่า นี่ไง <laughs> ต่อไป ต่อไปต่อไป ตึกกึกกึกกึกไม่โดนโอ้ย double kill โอ้โอ้โห โอ้โหอยากรัวรัวรัว เรากลับบ้านไปเติมของกันดีไหมเนี่ย ไปกลับบ้านเรากลับบ้านไปเติมของกันดีกว่า นี่เวลากลับบ้านกลับบ้านเอา ไอไอคอนตรงนี้มันบังเว้ย ไม่เห็นเลย ไอเลือดอะ <laughs> ไป ซื้อของเสร็จละมานี่คืออะไรไปกดมั่ว มันคืออะไรใครรู้บอกหน่อยนะครับ โดนหนักปะเนี่ย อ๋อมันแบบเวลาย้อนมันมีย้อนกลับด้วย เอ๊ะเอ๊ะอะไรอะไร อ่า เอาจะเอาจะเอาจะเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอแน่ใจนะปืด ปืดหนีหนี ปืดหนีดิครับหนี หนีมาไปด้วย ฮิวไปด้วย เอาอีกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเอาเหรอเนี่ย โอ้โหไอ้นี่มันเอาอะ มันแลกเลยเว้ย ตายคู่เลย ไหน ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ ไอการเล่นล่างนะโอ้ รู้สึกมันจะเสียเปรียบด้วยนั่นเนี่ย ป้อมกลางป้อมกลางป้อมกลาง ป้อมกลางป้อมกลางไอ้บ้าเอ้ย ป้อมนายแตกแล้วล่ะ มานะ ไม่ ทำอะไรกับป้อมกู เฮ้ยอะไรของคน ไม่กล้าไปนี่ไงสะกิด <laughs> สะกิดโอ้ยแรงแรง เราแรงมากเลย โอ้ เราไปช่วยเลนล่างดีกว่า เลนล่างสุดฝ่ายเลนล่างต้องการ นี่ไงล่ะอะไร นี่ไงล่ะอุ้ยเอ้า เฮ้ยอุ้ย อุ้ย แหมวิ่งไปวิ่งไป มาช่วยแล้ว นี่ไงมาดีมาดีมาช่วย ไม่โดนไม่โดน อุ้ยอุ้ยเฉียดเฉียดตาย ไปจากการคิดไปก่อนนะ เอาเฮ้ยเรียนบน มาช่วยแล้วไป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 เร็ว
Enemy turret destroyed.
วิไปกลางไปกลางดีกว่าไปกลางดีกว่า โอ้มาช่วยล่างแป๊บเดียวเอง โจมตีเลย โรมัน เฮ้ย เวฟออกมาเวฟนี่ไป skill เอ้ยสวยไป สวย มาเพื่อพร้อมช่วยแล้วโจมตีเลย อ้าวไม่โจมตี เราตีคนเดียวก็ได้ อุ้ยตกใจ นึกว่าป้อมเล็งเรา เอ้ย ไปตีไปตีไปตีไป เรามี skill warp อยู่ เอื้อตายมาแล้ว เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วโอ้ my god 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 เราน่าจะไม่ไหวแน่เลย วางไปก่อนไม่รู้คืออะไรวางไปก่อน เดี๋ยวเอาเลือกก่อนเซสวย นี่ เราของเราเริ่มแรงแล้ว มาเราไปกับไอ้นายเราไปด้วย ปืด งั้นเราไปนั่งดีกว่า เออเอาไงดีเรา กลับบ้านไปเอาของแล้ว เอาไหนดี โอเคไปสวย ต่อเลยครับ โอเคเราจะต้องไปค่ายนั่นนะ ไปเพื่อนเพื่อนเอ๋ย เออมาเลยวะ อยู่ไหนกัน เอ้ยมาดิ อยู่ไหนเมื่อกี้เฮ้ย นี่นี่มาปึ้งแตกไป เฮ้ยบ้าบอก เอาไงเอาไงคุณเอาไงครับ มันนัวแล้วนะ <laughs> มันนัวแล้ว เอาไงเอาไงเอาไง เปิดไหมล่ะ โอ้อะไรวะไปโถมกลางต่อดิ เฮ้ย ต่อป้อมไปต่อป้อมเอาป้อมแตกแล้ว อื้ออื้ออื้ออีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อ๋อต่อไป ไม่ได้โถมต่อดิโถมต่อดิ เฮ้ย เฮ้ยระวังเพื่อนเลย มาดิอยากโดนลมหมอเราอะเอานิ่งนิ่งนิ่งดินิ่งดิฮิวฮิวสู้ไปมาดิวะ เราต้องกลับแล้วเราต้องกลับแล้วเพื่อนเลย มา โอ้ my god โอ้ my god ด้านหน้าด้านหน้าโอ้ my god โอ้ my goodness โอ้ my goodness ว้าย ใจกระบายตาย <laughs> มาเดี๋ยวว่า โอเคตรงกลางฮะอุ้ยเอาของก่อนไปเอาของก่อน โอเคไปได้ของละไป เดินหน้าต่ออันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ skill เก้าหางอะ มีเก้าหางอะ ตรงกลาง เห็นอยู่ เอ้ย มาดิวะ ตูมตูมตูม skill หนึ่งนี่เหมือนน่าจะเหมือน Butterfly ดีไหม มาอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน นี่ไงปาดปาดปาด อุ้ยกระตุกกระตุกกระตุก ทำไมมันกระตุกอย่างนี้ เฮ้ยกระตุกจังวะ มาเก็บเลือดไป ไปเราถมกลางเลย โห โคตรกระตุก กระตุกจังวะ มาเราต่อไป ต่อไป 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 ตีต่อ ตีต่อ หยอด อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยเฉียดตาย ถอยก่อนครับพี่น้อง โอ้โห ไปกันครับเนี่ย ไปเพื่อนเราอยู่โอ้ my god oh my god oh my god oh my god เรา ของมาแล้วไปเราวาร์ปกลับไปเอาของกัน ศึกนี้น่าจะใกล้จบแล้วสินะ มาเอาของ สวย เตรียมตัวโจมตีครับพี่น้อง นี่คืออะไรโอ้มีอะไรบ้าง โอ้ล่างบวกกันยับเลย เราลงไปช่วยล่างดีไหมไม่ต้องหรอก มาดิ อะไรด้านหน้าด้านหน้า อย่าไปกลัว อย่าไปกลัวเรามีสองเว้ย มาเดมาเดเฮ้ยเฮ้ยไปไหนโอ้โถโถ สวยดิสวยนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะไปดิอย่าไปกินอย่าไปกิน ต่อไปต่อไป เราเข้าไม่ได้เลยวะเออไม่ตายแน่เลย เราต้องใจเย็น เอ้ยเขาบวกเขาบวก เขาบวกว่ะเขาบวกว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย stun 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 ครับพี่ชาย มันคืออะไรอะตีทิ้งตีทิ้ง เรานัวอยู่กลางเว้ยเรานัวอยู่กลาง มาคนแล้ว นี่ มาดิวะโอ้โอ้โอ้ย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 เออ เอ้ยเอ้ยไม่นะแหละ โอ้โหโคตรนัวโอ้นัวจัดโอ้โอ้มาดิเอ้ยเอ้ยมาดิ เออโอ้โห triple kill ด้วย โอ้โห เขานั่นเองเนาะ ไป เต็มตัวบวก เอาดิ มีกลางอยู่ตัวหนึ่งสองตัวแล้ว เอาดิ ไปไปไป เอ้ยเอ้ยมาดิ เดี๋ยวเราเคลียร์คลิปก่อนนี่เราเคลียร์คลิปก่อน ปึ๊บนี่อย่างเท่ skill ย้อนกลับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยใจเย็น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 วิจิ้งถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยใจเย็นเพื่อนเพื่อนเอ๋ย ใจเย็นเราไปเอาฝั่งนู้นดีกว่า เอ้ยไม่ถึงเว้ย <laughs> เกือบถึง จะนัวไหมเราจะนัวไหม อุ้ยเขายิงปืน เขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้วเขาเปิดกันแล้วแตกไปหนึ่งแตกไปหนึ่ง warp ออกไปก่อน warp ออกก่อนอู้เกือบตายเกือบตายพี่ใจ warp ออกมาก่อนส่วนหนึ่ง เอาไงต่อ warp ไป อุ้ยอุ้ยอะไรอะไร ไปเราก็โอ้ แทบตายเลยว่ะ เรากลับมาเคลียร์อันนี้เราจะ เคลียร์คลิปเคลียร์คลิป ไม่จบว่ะ จบยากเว้ย เอาเฮ้ยไปทำไมเนี่ยไม่นายเอ้ย ไอ้นายเรามาช่วยแล้ว เอ้ยออกก่อนเอือ เอาดิ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอาดิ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 เย้เย้เอาดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยอีกนิดเดียวโอ้ยกลับละ มาแล้วเขามาต่อฮะเอาละครับจังหวะนี้ หนูจัดจัด จะเก็บไป สวยกลางแตกแล้วมา สวยเลยครับจังหวะนี้มาไปดี คิว9หางยังไม่ได้ใช้เลย เท่าไหร่9หางจริงไหม2 4 6 7 8เอา8หางยิงมา หรือ8หางเอง เตรียมตัวให้พร้อม มาดิ โอ้มันเอ้า กระตุกอะไรขนาดนี้บ้าเอ้ย เฮ้ย มีตัวเสือกมีตัวเสือก ไปไกลๆไปไกลๆไปไกลๆมา เออสวย
มีตัวเสือก อุ๊ย
เกือบตายไป แล้วอะ ไปเอาฮิวก่อนไปเอาฮิวแถวๆนี้ เฮ้ยอะไรอะ โห ลำแสงอะไรกันนี่ ไปเลยประธานของข้าโอ้ยมีคนแอบลอยนะฝั่งโน้นอะ เอาเดี๋ยววะ อยากกระตุกอีกรอบว่ะจบเกมไปเลย จบเกมไปเลย ตูม นี่ อย่างเท่ วู้ฮู้ โอเค ตอนคำนวณน้ำมันนะเดี๋ยวโอเค แม่กดไลค์ทุกคนเลย ทุกคนทำดีมากแม่ เก็บ อุ้ยก็ผิด ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ใครอยากให้เล่นก็ดูกันเยอะกดไลค์เยอะๆนะ ครับผมไปละ